ดูกันเลยดีฝ่า ตุ่นสีเหลือง ดูที่จะมีตัวกัดไหม ที่ไปแล้วรากมาครับ มาข้างทางนะ โอ้โหมีตัวกัดแล้วครับ ทรงทรงยกแล้ววัดครับนี่ วัดให้ลอยครับ ตุ่นป่ากันไป โอเคอยากหา ปลาช่อนข้างนานะครับตรงนี้เป็นข้างทองทองนะครับ ก็อย่างที่บอกครับมีตัวมีตุ่นก็มีโดนนะครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับเดี๋ยวรอ product ที่สองและที่สามกำลังจะออกนะครับ กระดี่และคิงคอบรานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า product ที่สองที่สามเราจะออกมาสู่ตลาดวันไหนนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยครับตอนนี้เราก็มาดูตุ่นกันก่อนนะครับ ฝากไว้ตุ่นนะครับมีตุ่นไว้ไม่ผิดหวังนะครับมีตัวมีตุ่นมีโดนของเขาเยี่ยมครับ ฝากหน่อยละกัน